สวัสดีครับ Tommy ครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว น้ำยาล้างสนิมเบอร์สองแปด แบบทาอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดู แผลที่เราจะทำก่อน อันนี้เนี่ย มันคือรถผมเองละ ใครจะทำสี ก็ดูอู่ดีๆนะครับนี่คือผลงานของอู่เฮงซวย คือเอาง่ายๆนะ เห็นรอยเชื่อมไหมครับ คือถ้างานเหล็กมันดีงานสีมันก็น่าจะดีตามนะครับอันนี้มันงานเหล็กมันเฮงซวยมาก มันก็ทำให้ เฮงซวยไปถึงงานสีนะครับก็คือ มันโป๊หนามากเพราะว่ารอยเชื่อมมันไม่สวยนะครับ มันต้องโป๊ให้มันเรียบนะครับเห็นเห็นรอยไหม ที่ท้ายรถก็มี ตอนนี้รถผม ผุ ทะลุเละเทะไปหมดนะครับ พอมันสีโป๊มันหนามันก็จะเกิดอาการแบบ อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะแตกแตกปุ๊บ น้ำเข้านะครับน้ำเข้าข้างในก็ไปขังอยู่ข้างในมันก็จะ เป็นสนิมอย่างนี้อันนี้เอา ขูดนะครับ ขูด เอาใบมีดขูดไปแล้วแล้วก็ใช้แปรงลวดขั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 ด นะครับเบื้องต้นเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ สีบางนะครับจะเห็นความบางว่ามันบางกว่า เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่ามันบาง นะ แต่ตรงเนี้ย หนาปึกเลย เห็นขอบเลย ตรงนี้จะบางเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เชื่อมครับแต่มันเชื่อมแถวนี้ ก็โซนด้านล่างนี่ก็จะเละเทะหนาปึกกันไปหมดอ่ะ ไม่ให้เสียเวลาสองนาทีผ่านไป เดี๋ยวผมมาเทสให้ดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะ สนิมประมาณนี้นะ ตรงนี้ยังขาวๆอยู่นะครับก็คือตรงนี้มันเพิ่ง เพิ่งโดนสีลอกมาไม่นานสีมันอ้ามาก่อนนะอันนี้คือ เพิ่งแกะออกมานะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นสนิมแต่ตรงนี้เป็นแล้วเพราะว่ามันหลุดมาก่อนนะ อ่ะเอาแบบบางๆนี่ให้ดูก่อน นี่นะน้ำยาเบอร์สองแปด แตะแตะน้ำยาไม่ต้องชุ่มอะไรเยอะนะครับ ป้ายลงไป เห็นว่าสีมัน สีสนิมมันหลุดออกมานิดหน่อยก็คือเมื่อกี้มันโดนขูดมันก็เลยเป็นผงนะครับ มันหลุดเป็นผงเป็นเป็นผงผงโดนขูดมันก็เลย จริงๆมันจะไม่ละลายออกมา ขนาดนี้นะครับ อ่ะ จากเมื่อกี้นะที่เห็นกันอยู่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมาเอาข้างล่างที่มันหนักๆตรงนี้อีก หน่อยหนึ่งให้ดู ตอนนี้ที่มาทำนี่ก็คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวอะไรหรอก ผมจะทำสี รถ เพื่อจะไป ต่อภาษีนะครับ <laughs> คือตอนนี้มันสภาพนี้ไปมันเขาไม่ให้ต่อนะครับ เขาไม่ให้เราต่อภาษีเขาบอกว่าสีแบบนี้ไม่ได้ ก็ไม่เข้าใจก็เห็นเห็นอยู่ว่าเออมันก็มันก็คือรถสีเหลืองไง แค่สีมันเก่าและผุพังเขาก็ไม่ให้ต่อนะครับเขาอันนี้คือตรวจสภาพนะเขาไม่ยอมตรวจให้ นี่ด้านบนที่เมื่อกี้ ป้ายน้ำยาอีกรอบหนึ่ง ไอ้ที่บางๆอย่างเงี้ยหายมันจะออกง่ายนะครับ บางๆออกง่าย จากถ้าถ้าเคยเห็นคลิปที่แล้วผมเอาน้ำล้างออกนะ แต่ ทางคนผลิตน้ำยาเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องล้าง ให้ใช้วิธีเอาผ้าเช็ดออกนะครับ การเช็ดคือเราจะได้ประโยชน์จาก น้ำยาส่วนที่ที่ยังเคลือบอยู่มันจะทำหน้าที่ป้องกันสนิมไปด้วยนะครับ นี้ผู้ผลิตเขาบอกมานะ อ่ะ เห็นร่องรอยว่า ตรงนี้ก็เริ่ม นะ เห็นเนื้อเหล็กที่มันขาวๆมากขึ้น นี่ก็สนิมหายไป เยอะพอสมควร อ่ะเอาผ้าเช็ดออกผ้าแนะนำว่าอย่าใช้พวกผ้าขนหนูเก่านะ มันจะเป็นขนขนนะครับ ให้ใช้พวกเสื้อยืดเก่าอะไรงี้ดีกว่าที่มันไม่เป็นขนอ่ะ อันเนี้ยพอผมเช็ดแล้วเห็นไหม มันมีขนขนขนผ้ามันติดนะครับ ติดแล้วมันก็จะทำให้แบบถ้าเราทำสีทำอะไรเงี้ยถ้างานถ้าถ้างานเราอยากได้ได้ความละเอียดนะ มันก็จะไม่ค่อยสวยอะ เรื่องของเรื่อง อ่ะผ้าเช็ด หันกล้องไปตรงมั่งไม่ตรงมั่งต้องขออภัย นะครับ นะเบื้องต้นตรงนี้ ขาวจั๊วะไปแล้วตรงนี้ก็จะเหลือแบบ เศษซากอารยธรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับ จากสนิมแดงๆนะ อ่ะมาทำตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึง หกนาทีก่อนที่คลิปจะยาวอ่ะตรงนี้ก่อนตรงเล็กๆนี่ แผลเล็กๆนี่ก็คือเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับ โจ๊ะโจ๊ะ อย่าไหลดิ ตอนทาก็ เอาแปรง ถูๆขยี้ขยี้ไปด้วยนะครับ มันจะได้บางทีตรงสนิมที่มันหลุดอ่ะมันก็จะได้ เปิดออก มันก็จะได้ตัวที่มันอยู่ข้างล่างมันก็จะได้หลุด ไปด้วยนะครับ จริงๆพวก ผิวประมาณนี้เนี่ยไม่ต้องใช้น้ำยาก็ได้นะเพราะว่า มันขัดได้นะ จริงๆขัดเอาก็ได้ครับ อันนี้กรณีทำให้ดูเนาะทำให้ดู แต่อะไรที่มันขัดแล้วมันจะใช้เวลาเยอะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ งานก่อสร้างเอาไว้ใช้กันเยอะนะ พวกเหล็กเส้นเป็นสนิมอะไรเงี้ย ก็ทาทาแล้วก็เช็ดออกนะครับ นี่อีกหนึ่งแผล ไหนๆก็ไหนๆแล้ว น้ำยา ตัวนี้อย่าทาทิ้งไว้นะครับ เตือนไว้ก่อน ถ้าทิ้งไว้ปุ๊บน้ำยาแห้งมันจะตกผลึกเป็นเกล็ดๆนะครับ อย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับมันจะกลายเป็นเม็ดๆนะครับ ให้ ทา แล้วก็เช็ดออกทั้งๆที่ยังเปียกเฮ้ยไปอย่าเพิ่งมายุ่ง สายสองกลับไปก่อนเลยมึงอะ เฮ้ย นะอย่าลืม อย่า อย่าทิ้งให้มันแห้งนะครับ อย่างนี้ก็ เช็ดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ผมเคยทิ้งไว้โดยไม่เช็ดนะครับไม่เช็ดไม่ล้างมันจะกลายเป็น ตกผลึกเป็นเกล็ดขาวๆแล้วมันก็จะ มันไม่สวยอ่ะ มันจะขาวโพลนไปหมดนะ ทำให้ดูประมาณนี้นะครับ ต้องถ่ายใกล้ๆสีรถมันเหลืองแล้วมันก็จะทำให้ ให้ รอยสนิมมัน ดรอปมืดลงไปนะ ตึง นะครับ แผลเล็กแผลน้อย นะ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืม ทาแล้วเช็ดแล้วก็ อย่าใช้ผ้าที่มีขนขนนะครับขนจะติดโอเคไปละ ประมาณนี้ สวัสดีครับ